ชบาเป็นพืชมีดอกในสกุลไฮบิสคัสหรือสกุลชบา ซึ่งเป็นสกุลขนาดใหญ่ มีด้วยกันราว สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ชนิด พบในเขตอากาศอบอุ่นในกึ่งเขตร้อนและเขตร้อนทั่วโลก ไม้สกุลนี้มีทั้งพืชปีเดียวและพืชหลายฤดู มีทั้งไม้ล้มลุกและพืชที่มีเนื้อไม้ ชบาเป็นพืชพื้นเมืองในเอเชียตะวันออก ในบ้านเราจะรู้จักกันมานานแล้ว จะเห็นได้จากบ้านคนสมัยก่อน จะมีชบาอยู่แทบทุกบ้าน ปัจจุบัน ชบาได้รับการผสมพันธุ์ เพื่อให้ได้พันธุ์ใหม่ออกมามากมาย ซึ่งล้วนแต่สวยสวยงามงามทั้งนั้น ทำให้ได้ดอกของชบาที่มีรูปร่างสวยงามสีสันของดอกสดใส ส่วนลักษณะทางกายภาพจัดเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ใบค่อนข้างมนรี มีปลายแหลม ขอบของใบเป็นจักรเล็กน้อย และมีสีเขียวเข้ม เมื่อขยี้ใบจะเป็นเมือกเหนียว ลักษณะดอกชบา มีทั้งกลีบชั้นเดียวและหลายชั้น หากเป็นชั้นเดียวปกติจะมีกลีบดอกห้ากลีบ มีก้านเกสรอยู่ตรงกลางดอกหนึ่งก้าน ลักษณะของกลีบดอกชบาจะมีขนาดใหญ่ มีหลายสีไม่ว่าจะเป็น ขาว แดง แสด เหลือง ม่วง ชมพู และสีอื่นๆโดยดอกชบาแบ่งออกเป็นสามลักษณะคือ ดอกบานเป็นรูปถ้วย ดอกบานเป็นรูปแผ่แบน กลีบดอกบานแบบแผ่โค้ง ความเชื่อของคนโบราณในบ้านเรานั้น ยังมีอคติกับดอกชบาอยู่ อาจเป็นเพราะเราได้รับต้นชบามาจากอินเดีย จึงได้รับความเชื่อของคนอินเดียมาด้วย เพราะในอินเดียนั้น ดอกชบาจะนำมาใช้บูชาเจ้าแม่กาลีและนำมาร้อยพวงมาลัยสวมคอนักโทษประหาร ความหมายของดอกชบาในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจะใช้ดอกชบาไว้สำหรับลงโทษและประจานผู้หญิงร้ายหรือผู้หญิงแพทย์สยา ด้วยการนำดอกชบามาทัดหูทั้งสองข้าง และร้อยดอกชบาแดงเป็นมาลัยใส่ศีรษะและใส่คอ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คนโบราณไม่นิยมใช้ และมีอคติกับดอกชบานั่นเอง แต่ความสวยงามของดอกชบานั้น ในต่างประเทศให้สมญานามดอกชบาว่า เป็นราชินีแห่งไม้ดอกเมืองร้อน Queen of Tropic Flower และยังจัดเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซีย จาไมกา รวมไปถึงรัฐฮาวายอีกด้วย ซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในการนำมาทัดหูหรือแซมผม สรรพคุณของชบา ดอกชบา ช่วยฟอกโลหิต ช่วยดับร้อนในร่างกาย แก้กระหาย และช่วยแก้ไข้ ช่วยแก้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ มีระดูขาว ใช้ปรุงเป็นยาบำรุงโลหิต และสามารถนำมาใช้ทำเป็นสีย้อมผ้าได้ โดยจะให้สีดำ ในอดีตมีการนำมาใช้ย้อมผมย้อมขนตา หรือนำไปทานองค์เท้า และเหมาะอย่างมากสำหรับนำมาร้อยเป็นพวงมาลัย เพราะมีสีสดใสและดอกโต เป็นดอกไม้ที่ทัดหูได้งดงามอีกชนิดหนึ่ง ใบชบา สามารถช่วยรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกได้ ด้วยการใช้ใบหรือฐานของดอกก็ได้ นำมาตำให้แหลก แล้วนำมาพอกบริเวณที่เป็นแผล ก็จะช่วยรักษาแผลได้ ช่วยบำรุงผมให้ดกดำเงางาม ด้วยการใช้ใบประมาณหนึ่งกำมือ ล้างให้สะอาด แล้วนำมาตำให้แหลก เติมน้ำเล็กน้อย คั้นเอาแต่น้ำแล้วกรองกากทิ้ง หลังจากนั้นให้ใช้น้ำเมือกจากใบมาใช้สระผม จะช่วยช่วยบำรุงผมและชำระล้างสิ่งสกปรกด้วย รากต้นชบา ใช้ต้มดื่มเพื่อช่วยเรียกน้ำย่อย และรากสดของชบาพันดอกขาวหรือแดง นำมาตำละเอียดแล้วใช้พอกฝีและแก้อาการฟกช้ำบวม เปลือกต้นชบา สามารถใช้รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราได้ สามารถนำมาใช้ทำเป็นเชือกหรือใช้ทอเป็นกระสอบได้อีกด้วย นอกจากนี้ ต้นชบายังนิยมปลูกไว้เป็นแนวรั้วเพื่อชมดอก เพราะให้ความสวยงามแล้วยังปลูกง่าย แข็งแรง และตายยากอีกด้วย